สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องปอค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกดาวกระจายมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 27 เซนติเมตรค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ วัดจากปลายริบบิ้นนะคะให้ได้นะคะ 9 เซนติเมตรแล้วพับลงไปค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่ 2 เอามาคล้องเส้นที่ 1 ลงไป ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่ 1 มา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือพับมาทางซ้าย ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างพับขึ้นมาด้านบน ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือ สอดผ่านนะคะมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นนะคะจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือสอดมานะคะทางขวามือ เสร็จแล้วเราตัดปลายเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านนะคะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ไปทางขวามือ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง ปลายริบบิ้นนะคะชี้ลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วเราก็สอดลงไปนะคะ สอดลงไปนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปตรงฐานที่เราทำค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นริบบิ้นนะคะที่ชี้ไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง ปลายริบบิ้นชี้ลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบน สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นที่เราทำค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง ปลายริบบิ้นนะคะที่เราทำชี้ลงมาด้านล่าง เราจับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบน สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายนี่ขอทำเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ พับ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ เราจับปลายริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายมือ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมานะคะ ทางขวามือ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกนี้นะคะ สอดลงไปด้านในค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุออกด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ เส้นต่อมาเส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ไปทางซ้ายมือ เราจับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวามือ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ด้านในของกลีบดอกนี้นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายมือ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงกลางกลีบดอกนี้นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายนี่ขอทำเลยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามก่อนนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้าย ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นมาด้านบน ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวามือ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ